บ่อพักเล็กๆครับ เป็นบ่อพักเพราะว่าที่ว่าทำขึ้นมาเองครับ โมใหม่ สามารถรองรับ กับการให้อาหารวันละสี่มื้อได้ครับ น้ำจะใสตลอด ยี่สิบสี่ การทำงานนะครับ คือจะดึงเข้ามาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นขี้ปลาตะไคร่ หรือว่าเป็นฝุ่นละอองเล็กๆนะครับ ก็จะดึงเข้ามาในบ่อพักทั้งหมดครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรเลย แต่น้ำจะใสกิ๊บตลอด ปลาจะอารมณ์ดีครับ โตไวกินเก่ง สงสัยอะไรถามได้นะครับ เราบอกได้หมด น้ำไหลแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าไหลเบาๆ การดึง อาหารก็ยังมีส่วนช่วยด้วยหน่อยครับ ที่ทำให้น้ำในขุ่นน้อย ก็คือว่าขนาดตกลงมาโดนน้ำกระแทกแตกก็ยังเขายังไม่แตกอะครับ เม็ดก็ยังเกาะกันเป็นกลมก็ยังดีหน่อย มีอะไรสงสัยทักถามได้ครับ เรา บอกและแลกเปลี่ยนคุยกันได้ครับ